สวัสดีครับพี่น้อง ฮอดงานแล้วครับ โอ้ย เดินทางมาไกลพี่น้อง แอดมินเพิ่งถึงหน้างานนะครับ โอ้ยแลนจนหอบ มื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่วัดหนองแจงครับพี่น้อง ตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ฮอดงานแล้วครับพี่น้องพามาเบิ่งบรรยากาศครับ รถเครนครับพี่น้องกำลังอั่น ยกเหล็กนั่งร้านเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่ล่ะ โอ้ยร้อนมาก เวทีเริ่มตั้งแล้วนะครับ เฮ็ดงานสู้กับแดดพี่น้อง ฟ้าแบบคือมวนคือหาวแต่น้อบุญบั้งไฟวัดที่นี่ บุญบั้งไฟอีหลีพี่น้อง โอ้ยแดด ร้านค้าเยอะมาก บรรยากาศดีอยู่เลยครับพี่น้อง เป็นแดดครับ <laughs> โอ้โห กำลังเริ่มกางเวทีแล้วครับ ใช้เวลาคราวเดียวพี่น้อง คุณพ่อบ่ฮ้อนบ่มายืนตากแดดตากอันนี้แผกกระบอด บรรยากาศหลังเวทีครับ ลมเย็นอยู่ครับเด้พี่น้องครับ ลมเย็นมากพี่แห้งบักคัก อ้าคุณพ่อ เอ๊ะ สู้เด้อคุณพ่อ สู้คักสู้คักแดดไหม รถครัวกลางหรือยังน่าจะยัง อันนี้เป็นรถบัสครัวครับพี่น้อง แดดไหม ทีมงานเขาพักอยู่หม่องอบตครับพี่น้อง พี่น้องสิถามว่าคือไม่เห็นทีมงานมาพัก เพิ่นอยู่พักอยู่ทางอบตครับผมพักอยู่อบตนะครับแล้วก็ แรกๆเพิ่นจะสิเข้ามาหลังหานพี่น้องครับ สอนทีมงานนั่นเฮ็ดงานแข่งกับแดดพี่น้องครับโอ้ยคักแน่อีหลี ดีที่ว่ามีรถเครนเป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับ ช่วย ซอยอันเบาแห้งไป บ่สั่นละโอ้ยหนัก โอ้ยมีน้องรถเครน คือว่าผู้ใดแน่นอน น่าจะปลอดฝนนะพี่น้องครับเบิ่งจากท้องฟ้าแล้ว ท้องฟ้าแจ่มใสครับ โอ้ยฮ้อน อันนี้เป็นรถจอนะครับ รถจอ แอล อี ดี ครับ ฟ้าแดดไหม พักในหรือ กับผ้าห่มให้แน่เนาะจักหน่อยนึง เดินทางมาไกลนะครับพี่น้องเมื่อมาหอตั้งแต่ เมื่อคืนนี่ครับ ทีมงานเดินทางมาถึงตั้งแต่ อาจจะช่วงแรกๆมาหอดนี่แล้วก็ไปพักอยู่อ่าทางอบตนะครับแล้วก็ ทางซีมานนี่พี่น้อง มาบอกความสุขให้กับพี่น้องชาว เพชรบูรณ์ครับพี่น้องทั้ง วิเชียรบุรีพี่น้องทั้งบึงสามพันนะครับคืนนี้ใครที่อยู่ใกล้อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับ ทีมงานศิลปินภูไทยคืนนี้ครับพี่น้อง ล่าสุดปูสาดแล้วครับล่าสุด นี่พี่น้องว่าปูสาดแล้ว นี่ปูนาหารเลย บรรยากาศดีมากเลยครับ ให้ล่ะ สอนท่านว่าปูศาสตร์ท่านว่าปูนี่ค่ะ มาเอาก้อนหมูใช่ไหม
ได้ดอกบ่ได้เดี๋ยวบ่ได้ฟอด
โอ้จะว่าได้ฟ้อนอาหารตีโอ้ ปูถ้าปูถาเนาะแม่นั่นมาครับ
บ่ได้ฟอดแต่ต้องเร่งต้องเร่ง
โอ้เอาแบบพอดีสายตาเนาะแม่ เป๊ะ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 ครับสุดยอดสุดยอดครับ สุดยอดดิหลีแม่ครับจองเดินถ่าเลย สุดยอดมาก แต่ว่าแดดนี่ไหม โอ้โห ร้านค้าร้านขายกระไรพี่น้อง ถ้าตอนนี้ แสบแดดครับ พี่น้องมาเด้อครับผู้ใดคืนนี้อยู่ใกล้ มาให้กำลังใจทีมงานน้ำกันครับ อันนี้ก็ยกเสร็จแล้วนะครับ นั่งร้านการยกกันสิเก็บรถนั่งร้านนะครับรถ เกียร์รถเชนสะดอกรถไล่วางไว้แล้ว ที่เริ่มจริงจังแล้วดิครับพี่น้องไปนี่ที่เริ่มจริงจังในการเฮ็ด YouTube แล้วเห็นแต่แม่กอดกิตติชัยเพิ่นเฮ็ด ทั้งเฮาเป็น ช่องหลักช่องใหญ่สิบ่จริงจังกับเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องบัดนี้ฝากติดตามนำเด้อครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับกับทีมงานศิลปินภูไทครับพี่น้องอัปเดตต่างๆกับสิลงผ่านช่อง YouTube ศิลปินภูไท Official นำแน่ครับพี่น้องทั้งเพจนำเด้อครับฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้อง แต่ที่มายืนมันนี่คือมันเป็นโฮมพี่น้อง เป็นโฮมกันเลยอันมายืนอยู่นี่โอ้ย สวรรค์บุญบ้านเพื่อนพี่น้อง เพื่อนมาบายบายแรงๆบอกสิมีแห่ครับน่าจะมีแห่ด้วย มาเอาบุญบังไฟน้ำกันเด้อพี่น้องครับ ปลอดฝนปลอดฝนคิดว่า ท้องฟ้าแจ่มใสอยู่ดอกพี่น้อง สุดยอดอีหลีทีมงาน สอสอ คือคักแน่แท้
โอ้ยคนมันหน่อย
โอ้ โอ้ยเนาะล่ำซ้ำได้เพิ่นนี่
ลำซ้ำจ้ะเฮ็ดสุยาง
เออล่ำซ้ำเฮ็ดสุยางเอาเบิดสุยางทั้งลังนางล้านทั้งจอทั้ง โอ้
ล่าสุดเหมือนสิได้เฮ็ดไฟน้ำนี่แหละ
นั่น เกิดสุยางเนี่ย นี่ล่ะผู้ร้อยที่สุดในวงพี่น้องว่าต้องถามผู้ใดหรอก
เอา ว่าแม่นสิใส่มือเสือไปพร้อม
ยังล่ะ ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย
ฮ้อนบักคักหนึ่ง
เออ
เฮ็ดเวียกใส่แดดยามเที่ยงแม่พี่น้อง
เออ
โพดพ่อมื้อคืนฝนตกมาฮอดพอบ่มีหม้องนอน
แม่นบ่
เออ
บัดเช้ามา
รถรถจอดอยู่เทศบาลประมาณกิโลหนึ่ง
อืม
ย่างมานอนวัด
อืม อ๋อแต่ว่าตอนนี้เขาย้ายไปนอนเทศบาลแล้วนี่
แม่น
เห็นนอนนอนอยู่พอดีก็สิไปจองแลนด์มาร์คอยู่หั่นล่ะคิดว่า
ไปจองรถเทศบาลดูหลา
แม่นบ่ โอ้
ไปนอนน้ำสวนเขาเจ้าแหมมันมีศาลาหน่อย
แม่นบ่ เดี๋ยวสิไปลองดู โอ้ยฮ้อนหลาย โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับเข้ามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับฝากติดตามทีมงานศิลปินภูไทยด้วยนะครับคืนนี้ วัดบ้านหนองแจงครับพี่น้องตำบล หนองแจงอำเภอบึงสามพันจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับคืนนี้แวะมาเติมกำลังใจกันครับขอบคุณครับ